เป็นอีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังอย่างก้อยอรัชพร นักแสดงสาวมากความสามารถที่โลดเล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานหลากหลาย ให้แฟนคลับได้ติดตามรับชม ด้วยความขยันของเธอนะคะทำให้เธอสามารถเก็บเงินซื้อบ้านหรู ราคา ยี่สิบสี่ ล้านบาทได้สำเร็จ ล่าสุดนะคะสาวก้อยอรัชพรได้เปิดบ้านให้ได้ชมการผ่านช่อง YouTube ที่มีชื่อช่องว่าก้อยนัตตี้ดรีมในตอนที่ว่าเปิดบ้านก้อยแต่งเสร็จ ยี่สิบสี่ ล้านบาทสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ของบ้านอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ สามร้อยแปดสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านสองชั้น ราคาของบ้านนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท และค่าตกแต่งอยู่ที่ประมาณ สี่ ล้านบาท สำหรับโทนสีเป็นที่ก้อยและคุณแม่ชอบ ซึ่งก็เป็นโทนสีส้มก็ทำเอาโดนแซวว่าเหมือนช็อตของแบรนด์เนมอย่างเฮอร์เมสนั่นเอง